นี่เป็นบริเวณจุดเช็คอินเขาเรียกว่า แม่กำปองอยู่บนยอดเขาซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 60-70 กิโล ไม่นึกว่าจะมีคนมาเที่ยวมากมายขนาดนี้ถ้าเปรียบเทียบไปไต้หวันก็เหมือนกับไปเขาจิวเฟิน เหมือนกันเลยอ่ะ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาถึงนี้ได้แล้วถนนเล็กๆอย่างเงี้ยนะ คนไทยรู้หรือยังเนี่ยว่าแม่กำปองก็เจริญกันมาถึงขนาดนี้แล้วโอ้โห ไม่ต้องไปหรอกไต้หวันนะจิวเฟินจิวแฟนน่ะ
ไม่น่าเชื่อ
มันไปขนาดนี้แล้วอ่ะ นะหมอพิกุลยังบอกมาแล้วไม่จำไม่ได้เลยเนี่ย หมอพิกุลเคยมาจำไม่ได้จริงๆมันจะเจริญกันขนาดนี้โอ้โห ท่านผู้ฟัง มาครั้งหลังสุดแม่กำปองผมเนี่ย15 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย วันนี้มันกลายเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหแหล่งท่องเที่ยวที่คึกคักมากเลย แม่กำปองป้ายแดงก็มี
โอ้ยมา
ที่นี่คือวิว ยอดเขา แม่กำปอง ที่คาดไม่ถึงว่าจะสวยงามขนาดนี้ มีวิวทิวทัศน์ที่ งดงามมาก มีระดับชั้น มีป่าเป็น เพื่อน เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าไม่อาบน้ำเขาเรียกว่าอาบป่า มีบ้านไม้ พักก็ได้ หรือจะมาจิบกาแฟก็โอเค นะแล้วดูเขาทำระเบียงยื่นออกไปโอ้โห เจ๋งมากเลย อาบป่าโอ้โห เห็นไหมโอ้โหให้ดูวิวแล้วจะตื่นเต้นเลย นี่จากชั้นหนึ่งไปชั้นสองนี่ เหมือนกับที่เราเคยอยู่ไต้หวันแล้วมองในมิติที่หลายระดับ เป็นบ้านคนหลายชั้นลงไป ไม่ต้องไปไต้หวันแล้ว เชียงใหม่แม่กำปองก็มี